อันนี้คือ
โอ้มีไข่กาชาปองด้วยนะคะน่ะ
จริงๆของเล่นเนี่ยจะเยอะกว่านี้มีประมาณ50กว่ากล่องแต่ว่าไปบริจาคหมดแล้วเพราะว่ามันแบบ
อ๋อ เยอะเกินไป
ซ้อน จนทำให้ฉากมันดูรกอ่ะก็เลย
เปิดน้ำอ้าวตอนนี้จะติดอะไรเนี่ย
ยุบเหลือแค่นี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน
ถ้าติดตรงนี้เอา
วันนี้จะมีเกมมาชวนน้องเกดเล่นนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ
จะให้มาปิดตาทายจุดๆยังไม่บอกว่าทายอะไร
อ่า
ปิดตาไทยจุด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 
จุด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 
ให้จุดอะไรล่ะ
ยังไงนะคะกะ
ไอ้ดู จะไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
กายไปทำอะไรน้อง
ไม่ใช่ค่ะเขาบอกว่ารองเท้าเขาตก
ฮะ อ๋อ อ๋อรองเท้าใหม่เขาอ๋ออ๋อ
ได้อยู่แต่ดี
อ๋อนี่ไงไว้ตรงนี้ไม่ต้องร้องไปกินยาก่อนไปกินยาเร็วงอแง
เก็บดีๆ เอากายหิวเหรอกายจะกินเหรอลูก
กินยาแก้ดื้อใช่ไหมเดี๋ยว
อย่านะอย่านะเดี๋ยวเขาหงุดหงิดนะเออ
ไปชอบตัว
เรานั่งกัน
เนี่ยเอาเหรอ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยมันจะจับ
เล่นไงครับ
นะ
เป็นไง
อันนี้ต้องกดเหรอ
ต้องหยอดเหรียญ
อ๋อหยอดเหรียญก่อนอ๋อ
เด็กๆนะเวลาเด็กๆเยอะเนี่ยความป่วนมันบังเกิดนะคะความป่วนมันบังเกิดนะ
อันนี้เป็นเหรียญเอาไว้ หยอด
อ๋อมีตู้ด้วยค่ะอันนี้เขาเรียกตู้อะไรครับกายฮะ
พอหยอดนี้ นี่ตู้เกม
ตู้เกมเหรออ๋อ
ตู้บิดไทย
ไข่กระชับปอง
อ๋อโอ
เราไม่ตู้ เราจะมีตัวแต่โมเดล
้ โปเกมอน
แล้วเวลาใส่ยังไงอะ
ยังไงคะเล่นไงคะต้องมีถ่านก่อนมั้ง
ใช่รอถ่าน
เดี๋ยวแล้วแต่ถ้า ได้มันต้องมีจากต่อ
ต้องมีถ่านก่อนใช่ไหม
เออมาหาก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปซื้อถ่านปะ
ไม่
อ๋อ
เราไม่มีหัวเลย
อะไรเดียวกับห้องน้ำบ้านเราเลย
อ๋อเออใช่เหมือนกันเลย
ตอนแรกเห็นอันนี้
ซื้อที่เดียวกันนั่นแหละ
จ้ะตอนแรกเห็นอันนี้ถังอันนี้บอกว่าเราบอกน้องฝนว่า
อ่า
เหมือนผ้าม่านห้องน้ำเลยน้องฝนสะกิดให้ดู
อ๋อซื้อที่เดียวกันนั่นแหละ
ใช่ บ้านแฝดใช่ไหม
อ่าวัดแปด
ตาแต่ตาไม่มันบ้านนี้วะนะไม่มา
ยังไงนะอ่ะกายกายอย่าเพิ่งเข้าไป
ไม่ใช่
เออเออ เออ
ว่าไม่ต้องตอบปิดตาโตดิ
มีกระจกก่อน
ที่ไหนโตตาโตอ่ะ
เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะเดี๋ยวชอบขี้งกเหรอ
ไปยังมาแล้ว
อุ้ยพี่เกดเล่นตู้ออกไข่แล้ว
ไปเร็วเล่นกับพี่เกดไปสอนพี่เกดเล่นไง
เอาน้ำอะไร
แล้วมันไม่เห็นมีอะไร เล่นไปอยู่แล้ว
อ่ะทำไงทำไงทำไง
หยอดเหรียญ
ไม่มีเหรียญน่ะ
นี่ไงเหรียญเจอเหรียญแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเอาเหรียญออกมานี่
โอเค อ่ะ
นี่ไงเหรียญ
อ่ะยังไงคะทำไงต่อ
หยอดลงไป
อ๋อหยอดเหรียญอันนี้เหรอคะอ๋อปั่นไข่ออกมา
โอ้เบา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  มันติด
ไม่ลง
ไปเลยพามากินยาหน่อยลูก
เดยวไม่ใช่ลูก คือถ้าเกิดไข่อ่ะ
เอ้าเหรียญตก
ใช้เอาเลโก้มาให้เบลเล่นด้วย
มันจะมีถ้าเกิดไข่อ่ะมันซ้อนเข้าไปเยอะมันจะหมุนไม่ได้
ไปกินน้ำ
อืม
นี่ เลโต้ด้วย
ถ้าเกิดเข้าไปสองลูก
อันนี้เล่นไงคะ
แต่จะได้อันนี้ได้กระดาษปิกาจู
เล่นเป่ายิงฉุบเหรอ ไหนลองหมุนใหม่ได้ไหมคะ ฮะ
เดี๋ยวใส่อันนี้เข้าไปก่อน ไม่ได้มันต้องเป็นแหวนจีเวส
หัวรูปเหมือนใหญ่เลยค่ะ
หัวชนกันเลยนะคะ
อันนั้นหมูเอ
เดี๋ยวแบ่งการแชร์
<laughs>
อย่าขี้งก
เดี๋ยว
สำเร็จไหมคะไม่สำเร็จอันเนี้ย
ร้อนไหมคะพี่แอนไม่ร้อนค่ะ
ก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดีนะคู่นี้ยากจริง
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วค่ะออกมาแล้วอ๋อ
กายเปิดออกมาถ้าเปิดมาแล้วจะสวยไหม
ไม่มี สรุปมันสำเร็จแล้วใช่ไหมคะเกสอ๋อเปิดได้อะไรอ่ะดูหน่อยเลย
เจ๊กายได้ตัว ตำนาน
ฮะเปิดมาให้ป๊าป๊าดูหน่อยได้อะไร
ได้เย้พักก่อน
คืออะไรคะเนี่ย
มันเป็นโปเกมอน
เนี่ยอยากเล่นอันนี้มากกว่าเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อ ก็ต้องไปตัดไม้มาทำฐานก่อน ใช่ไหมเกส
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
กายอย่าเอามาใกล้ขนาดนี้มองไม่เห็นไปนี่แล้ว
โอ้ นั่งสบายดีนะฮะ
โอ้
เอา
มาดูคนถูกนั่งก่อนค่ะ
ตาปานาคมากค่ะเอาโยเกิร์ตมาทำไมฮะถูกไหม
อ้อย แม่ฝนบอกว่าจะปิดตาทายโย
โอ้
ดูได้ที่ช่อง
ติด
Around the Dale นะ
ได้เลยค่ะติดตามคลิปอะไรนะ
คลิป
ทายโยเกิร์ตเหรอ challenge ทายโยเกิร์ตปิดตาทายโยเกิร์ตนะ
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายไม่ต้องอ่านแบรนด์นะ
ขอเล่นด้วยได้ไหม
bye bye ก่อนแล้ว bye bye
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย